สวัสดีครับผมมาพบกันกับการย้ายของดาวอีกหนึ่งดวงนะครับ ดาวอังคารย้ายนะครับผมก็ย้ายวันไหนเอ่ยย้ายเมื่อวานนี้นะครับผมวันนี้วันที่สามใช่ไหมครับวันนี้วันที่สามอ่า ถูกป่ะ ยี่สิบสองจุดศูนย์เก้า นะครับประมาณสี่ทุ่มของเมื่อวานดาวอังคารย้ายเข้าไปอยู่ที่ราศีเมษเป็นเกษตรบดีด้วยนะครับการย้ายของดาวอังคารจะเกิดผลอะไรอย่างไรวันนี้มีดาวจันทร์ย้ายเข้ามากระทบด้วยกลายเป็นสอง สามแล้วปาโยกเข้าหาเจ็ด เก้าเหตุก็เลยเกิดขึ้น <laughs> เนื่องจากเข้าสู่โฆษณาก่อนนะเนื่องจากว่าเพจของผมเนี่ยมันจะมีเพจ Guardian Angel อยู่แล้วก็มีเพจของกัปตันจิมิคือองค์แม่จิมินะครับเป็นเพจใบ้หวยแบบเอ่อ กลุ่มลับของเรานะครับกัปตันจิมิคือองค์แม่จิมินะครับประมาณที่ประมาณแปดร้อยคนแล้วก็เลือกคนที่จะเข้ามาเหมือนกันนะครับปรากฏว่าเราเองเราก็มีการลงคลิปทุกวันนะครับหลังๆคือเราก็จะลงคลิปหน้าอาจารย์ชายกับอาจารย์น้องหญิงมุ้ยนะครับแล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไปซึ่งมันก็ถูกเกือบทุกวันนะเสร็จแล้วเราก็คือใช้หน้านี้เป็นหน้าหลักนะครับใช้หน้านี้เป็นหน้าหลักแล้วข้างในเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของอะไร ก็คือปฏิทินปฏิทินเนี่ยเราลงทุกวันนะครับเราลงทุกวันแล้วก็ลงธูปด้วยนะครับก็ว่ากันไปนะแล้วก็โดนมันบล็อกครับวันนี้ นะโดนมันบล็อกครับเออด้วยความโง่เง่าของมันนะครับมันก็เคยจับผิดเรามาหลายรอบแล้ว <laughs> มันคือจับผิดจับแบบผิดแต่เราไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันเป็นปฏิทินโหราศาสตร์นะครับแล้ววันนี้พอลงไปปุ๊บมันเด้งเลยเราลงธูปลงรูปไอ้ตัวนี้เข้าไปนะครับรูปสาวน้อยปะแป้งมันอาจจะเซนซิทีฟกับคำตรงนี้ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่า อืมมันสั่งสอนกันมายังไงนะครับก็ข่าวด่วนพบศพศพเราก็เปลี่ยนเนาะมันน่าจะอ่านไม่ออกอ่ะเพราะว่าบางคนเขาก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้สาวน้อยถูกหั่นเป็นชิ้นๆเนาะอันนี้อาจจะเป็นคำที่เซนซิทีฟต่อมันก็ได้มันก็คงจะมีเบื้องหลังชีวิตมันคงจะเศร้าอ่ะเนาะมันก็เลยแบบว่าทนคำพวกนี้ไม่ได้นะครับก็เนี่ยสาวน้อยปะแป้งก็ถูกหั่นเป็นชิ้นๆอ่ะอืมเนาะแล้วถ้าสมมติว่าไอ้คำนี้มันเป็นความเซนซิทีฟนะ คนเขาอ่านข่าวนี่มึงไม่เซนซิทีฟเหรอเออแล้วรูปเอาบอกตรงรูปหำรูปหอยเนี่ยโอ้โหมันออกกันเต็มเลยนะแล้ววันนี้ดูโหนกระแสไหมครับเออดูรายการโหนกระแสเขาบอกว่าที่แบบว่าไปยืมเงินแล้วอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะ <laughs> แล้วยืมเงินแล้วอะไรนะแล้วก็ต้องให้ถ่ายบัตรประชาชนคู่กับรูปเปลือยของตัวเองใช่ป่ะ เออแล้วปรากฏว่ายังไงอ่ะ ปรากฏว่าลงได้เหรอประจานได้เหรอแล้วทำไมระบบนี้คือนี่มันไม่ใช่เรื่องฉ้อฉลโกงอะไรทั้งสิ้นเสือกมาบล็อกของกู เนาะ เนี่ยดาวอังคารย้ายเจอเจ็ดเจอเก้าเจอสองกระตุ้นโธ่ นี่แหละครับเนาะที่มาสามเจ็ดเป็นดาวคู่ศัตรูนะอืมเป็นดาวนักเลงนะครับเพราะนั้นเนี่ย <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะแต่เนี่ยคือผลของดาวที่มันย้ายกันมานะครับดาวอังคารมีความเป็นเกษตรบดีนะครับมีความเป็นเกษตรบดีอย่างเรามาดูกันว่าอันนี้เข้าเรื่องแล้วนะคราวที่แล้วดาวพุธย้ายใช่ไหมครับดาวพุธย้ายก็ย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้รวมกันที่ราศีพฤษภโอ้โหลัคนาพฤษภนี่ห้าดวงเข้าไปละนะครับรับศึกเต็มที่นะครับพอวันที่วันนี้มาปุ๊บดาวอังคารย้ายเมื่อวานนี้สองมิถุนาจนถึงสิบสามกรกฎาคมนะครับเป็นเกษตรบดีด้วยเขาบอกว่าอังคารคืออะไรอังคารคือความกล้าความขยันนะครับอังคารคือความกล้าความขยันคือการเดินทางคือรถมอเตอร์ไซค์คือของแหลมของมีคมคือสารเคมีนะครับอันนี้คือนิยามของดาวอังคารดาวอังคารตกเสียถ้าใครมีดาวอังคารตกอริมรณะวินาศะคุณต้องไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของไม้เท้ารถเข็นคนพิการอ่านะครับวิธีแก้ดาวนะดาวอังคารแปลว่าฟันได้ไหมได้ดาวอังคารตกเสียคนนั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทำฟันแต่คนนี้ฟันสวยนะครับฟันสวยฟันดีฟันไม่เข้าไม่เชื่อไปถามดูซิว่าฟันเข้าแล้วหรือยังอืมนะ ปากมึงเสียขนาดนี้เขาถึงปิดเพจมึงอ่า <laughs> เนาะไม่ว่าอะไรน้องปุ๊เขาไม่ว่าอะไรอ่าเนาะเนี่ย ดาวอังคารเสียนั่นคืออาจจะมีเรื่องที่จะต้องแบบว่าเฮ้ยถ้าเราไม่บริจาคเกี่ยวกับไม้เท้ารถเข็นคนพิการเราไปทำอะไรเกี่ยวกับพวกฟันได้ไหมพวกขูดหินปูนอ่าเนาะมันต้องเสียเสียเงินให้เกี่ยวกับเรื่องของฟันประมาณนี้แต่อย่าให้เขาฟันนะอืมเดี๋ยวแผลมันจะเวอะอืมนะเพราะฉะนั้นดาวอังคารที่ย้ายเข้ามาเนี่ยถามว่าดีไหมดีเพราะว่าเป็นถึงเกษตรบดีเนี่ยเรือนที่เป็นตัวอาราบิกมันก็คือเรือนเดียวกันกับที่ดาวอังคารย้ายเข้ามามันมีความเป็นเกษตรบดีมันกล้ามันขยันมันทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะแต่แง่เสียของเขาก็คือบางทีเนี่ยขยันเกินไปหรือเปล่า เออ ขยันผิดที่หรือเปล่าใช่ป่ะบางที สุภาษิตไทยอะไรนะ อืมก็บอกว่าอย่าทำอะไรเกินนอกหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนก็ไม่พึงพอใจอ่ะประมาณนั้นได้อยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าเริ่มที่ลัคนาแรกกันเลยละกันนะว่าลัคนาเมษใช่ไหม ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ลัคนาเมษเพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงอิทธิพลของเขาก็ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลัคนาเมษนะครับเราก็จะเขียนไว้ให้ว่าอ่ามีอะไรบ้างดาวอังคารที่ย้ายเข้ามาคือสามเกษตรบดีความกล้าความขยันถูกไหมครับทีนี้สามโยกไปหาใครได้บ้างอ่าโยกไปหาใครตรงนี้มันจะไม่เกี่ยวกับพวกนี้ละถูกไหมครับเพราะว่าไอ้ห้าดวงนี้ก็ไปอยู่กับเขาดาวอังคารย้ายออกจากดาวราหูแล้วคู่ ธาตุลมแยกออกจากกันนะครับอังคารมาอยู่ที่ เรือนของเมษนะครับประเทศไทยก็อาจจะมีลม ผ่านมาบ้างนะ มีลมผ่านเข้ามา สามไปโยกเข้าหาเจ็ดอันนี้แหละคู่อันตรายคู่บาดเจ็บคู่สูญเสียคู่เลือดตกยางออกได้คู่ของการบาดหมางได้เพราะฉะนั้นสามเจ็ดต้องระวังไว้แล้วมีสามเจ็ดเก้าอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเก้าอาจจะทำการคัตไลท์ให้เกิดความบาดเจ็บเกิดความบาดหมางที่คุณเคืองใจเหมือนฉันเมื่อเช้านี้อืม อันนี้เป็นเคสกรณีศึกษาเนาะเราก็คิดว่าเฮ้ยสามมันย้ายมาดีนะ แต่ทำไมอ่าทำไมอ๋อมันเจอสามเจ็ดอยู่ดีๆชิบหายเลยหนึ่งเดือน <laughs> ก็อย่างที่บอกเนาะเราอาจจะต้องติดตามอาจจะต้องสร้างเพจใหม่ขึ้นมาตรงนั้นนะครับก็อาจจะเป็น Guardian Angel หมอดูในตำนานนะครับแต่มันให้เวลาสร้างหนึ่งเดือนต้องต้องให้มันบล็อกหนึ่งเดือนก่อนนะครับด้วยความโง่ของมันมันบล็อกหนึ่งเดือนเนาะ แล้วมันบล็อกตั้งสองเพจเลยนะครับเพราะนั้นใครดูตรงนี้ในเพจ Guardian Angel จะไม่มีคำจากผมนะเพราะว่ามีแอดมินคนเดียว มั้งคือผมเออเพราะนั้นมันก็จะไม่มีใครเขียนอะไรลงไปได้เลยนะครับส่วนเพจของแม่จิมมี่มีแอดมินอยู่สามคนนะเพราะฉะนั้นเขายังช่วย เรื่องผลหวย เรื่อง ธูปตอนเช้าที่ผมจุดได้เออแต่สองคนก็ไม่โดนนะมันไม่เกลียด <laughs> มันเกลียดกูคนเดียวอืม เนาะ Facebook แม่งเลือกเกลียดคนน่ะอืมที่น้องโพสต์ปฏิทินไม่โดนกูโดนคนเดียวอืม <laughs> อืมไม่รู้จะว่ายังไงดีด่า Facebook ใน YouTube นี่แหละถูกแล้วเนาะดีไม่ไปด่าใน TikTok นะ <laughs> เพราะกูไม่ได้เล่น นะประมาณนี้สามเจ็ดเก้านี่แหละคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นถูกป่ะอ่ะยังมีสามเก้าคือความกล้าบ้าบิ่นนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าดาวที่มันอยู่กันสามตัวเนี้ย คือถามว่าถ้ามันดีมันก็ดีนะ มันก็ทำให้เรากล้าทำให้เราขยันแล้วเราก็กล้าสามเก้าแบบ มีไอเดียเกิดขึ้นเนาะเอออาจจะเป็นมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นี่นี่ยกตัวอย่างตัวเองเลยนะว่าเอ้ยสามเก้าเกิดไอเดียที่จะต้องทำเพจสำรองอีกหนึ่งเพจอะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้ฟังไปด้วยเนาะหัวเราะไปด้วยก็ได้ <laughs> แล้วก็สมน้ำหน้าในโชคชะตากูก็ได้ เนาะไม่เกี่ยวอะไรเลยเนาะเออมันอาจจะเป็นไปได้เนาะว่าพอสามย้ายเข้ามาคือความกล้าความขยันดาวผมดีนะสามกล้าขยันแต่พอไปเจอเจ็ดเก้าเข้าไปอ่ะเก้าอาจจะเลยบอกเออสร้างไอเดียใหม่สร้างเพจสำรองอะไรก็ได้ประมาณเนี้ยนะครับแต่เจ็ดเก้านี่แบบช้ำใจอ่ะนะประมาณนั้นนะครับทีนี้คนลัคนาราศีเมษเองดาวอังคารเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในลัคนา ย้ายไปอยู่ในลัคนาตัวเองเลยตัวเองก็เป็นอังคารอยู่แล้วนะครับอังคารอาจจะมาจากมรณะอาจจะมาจากตัวเองหรืออาจมาจากอีกหนึ่งดวงที่อยู่ในลัคนาในลัคนาเกิดของคุณเพราะนั้นมันก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยเริ่มขยันเริ่มกล้าที่จะทำเริ่มที่จะเดินทางนะครับแต่ต้องให้ระวังสามเจ็ดก็คือ ถ้ามันขยันมันเดินทางหนูมีตังค์ไหมอ่า ใช่ป่ะสามเจ็ดอาจจะแบบว่าฉันขยันแล้วเจอเจ็ดในลาภะเจ็ดน่ะมันคือนักเลงนักเลงนักปกครองแต่อังคารน่ะมันคือสายแว้นเพราะฉะนั้นสองดาวเนี่ยอังคารกับเสาร์เนี่ยมันเป็นนักเลงทั้งคู่แต่เสาร์เนี่ยเป็นนักเลงแบบตัวใหญ่ๆเป็นนักปกครองอังคารเนี่ยมันเป็นตัวเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นอังคารจะไปสู้เสาร์เออ ได้ป่ะ ทายซิว่าได้ป่ะเจ็ดเป็นเกษตรบดีนะจ๊ะอังคารก็เกษตรบดีนะจ๊ะ อืมก็เละเหมือนกันเนาะเพราะนั้นมันมันเป็นมันเป็นเกษตรบดีทั้งคู่ตอนนี้เจ็ดล่างอยู่ไหนเอ่ยล่างอยู่ตรงนี้ใจอยู่ตรงนี้อยู่วินาศนะครับเพราะนั้นอย่าไปสู้เขา อย่าไปสู้เขานะอืมพยายามหลีกเลี่ยงการเกิดกรณีกระทบกระทั่งเกิดขึ้นเพราะว่าตัวเราเป็นอังคารก็จริงแต่เจ็ดเขาใหญ่กว่า เจ็ดเขาใหญ่กว่านะครับแล้วเขาก็มาอยู่ในเรือนวินาศเราตอนนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นอย่าไปวุ่นวายกับผู้หญิงคนนี้อย่าไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของ ทำให้เกิดการเสียทรัพย์ขึ้นแบบปั๊บปั๊บทันทีทันใดได้นะครับนี่คือคำอธิบายอีกอันหนึ่งของสามเจ็ดเก้าเกิดความกล้าความขยันที่จะเดินทางแต่มันก็อาจจะเกิดการสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินได้ ในกรณีเดียวกันนะครับไพ่ที่ได้ออกมาวันนี้เราใช้ไพ่เอ่อน่ารักน่ารักเนาะเพื่อลดความขัดแย้ง <laughs> Five of the Pentacle Awareness นะครับผมวันนั้นให้เตือนให้จำเอาไว้นะครับว่า Five of the Pentacle มันคือห้าเหรียญอาจจะแบบดูทุกข์ดูต้องเสียเงินอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็อาจจะสร้าง ความขยันของเราอาจจะสร้างความเป็นเออ branding อะไรของเราออกมาก็ได้นะครับเพื่อความจดจำนะครับอ่ะไปดูลัคนาต่อไปคือลัคนาแรกก็เกริ่นไว้เยอะนิดนึงนะครับความเป็นมาเป็นไปของดาวอังคารลัคนาต่อไปคือลัคนาพฤษภดาวอังคารคุณตกวินาศเพราะนั้นในลำดับที่หนึ่งเลยนั่นคืออังคารคุณเสียนะครับอังคารคุณเสียคุณตกวินาศแต่ว่ามันตีความว่าอังคารเองอาจจะแปลว่าการเดินทางไกลวินาศแปลว่าไกลโพ้นคุณเองอาจจะมีการเดินทางไปไปมาๆอยู่ตลอดเวลาก็ได้ถ้าจะตีความแบบนั้นก็คือสามารถตีได้แต่ถ้าจะตีเรื่องของความกล้าความขยันนั้นตกเสียนะครับอยู่บ้านตัวเองอาจจะอยู่นิ่งๆเพราะดาวเยอะอยู่แล้วเราก็เลยขี้เกียจทำแต่เวลาเดินทางไปไหนมาไหนอาจจะกล้าอาจจะขยันขึ้นแบบนี้เราตีความแบบนี้ก็ได้นะครับนี้สามโยกไปหาเจ็ดเก้ากัมมะก็ต้องระวังการเกิดการทะเลาะกันในเรื่องของการงานคนที่ทำงานนั่นเองนะครับสามเจ็ดเก้าตรงนี้ออกมาประมาณนี้นะครับพระย้ายออกมาเป็น Wheel of the Fortune Destiny โชคชะตามันจะเลือกที่จะให้เกิดการทะเลาะหรือไม่เกิดการทะเลาะหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะนั้นโชคชะตาว่าว่าเป็นไปตามเวรตามกรรมเป็นไปตามสิ่งที่เรากระทำนะครับ Wheel of the Fortune อาจจะแปลว่าเวรกรรม ช่วงเวลา แต่ถ้ามันแปลดีๆมันอาจจะแปลว่าทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละเพราะนั้นเราก็เลยบอกว่าเรากล้าเราขยันเราก็จะได้ในสิ่งนั้นเราไม่กล้าเราไม่ขยัน destiny มันก็ไม่อาจจะไม่เดินไปตามทางของเราก็ได้นะครับลัคนาต่อไปคือลัคนาเมถุนนะครับดาวอังคารย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องของลาภะลาภผลตัวอังคารตัวเดียวเลยถือว่าดีมากนะครับเรากล้าเราขยันเราทำงานได้ดีตอนนี้คนลัคนาเมถุนอาจจะต้องใช้ดาวอังคารใช้ดาวราหูใช้ดาวเจ็ดใช้ดาวเก้าในการทำงานสี่ดาวเพราะที่เหลือเน่าหมดนะครับเน่าทั้งเข่งนะครับทำอะไรไม่ได้เพราะนั้นคุณต้องใช้ความกล้าในการหาทรัพย์ต้องใช้ราหูการดิ้นรนในการทำงานงานกลางคืนงานที่เดินทางคุณต้องใช้เจ็ดในเรื่องของความกล้าความขยันการไว้วางใจคุณต้องใช้เก้าในเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์ใช้สามสี่ดวงนี้ทีนี้สามโยกเข้าไปหาสุภะลาภะสุภะก็อาจจะมีเรื่องเสียเงินได้ อาจจะมีเรื่องเสียเงินอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับอังคารดวงเดียวตีความว่าดีแต่อังคารมาเจอโยกเข้าหาสามเจ็ดเก้าถือว่าต้องระวังนะครับต้องระวังบางทีอาจจะแบบว่า กล้ามากแต่ว่ามีความบาดหมางมีความรู้สึกไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ทำหรือการกระทำที่เราได้ทำลงไปประมาณนี้นะครับอ่ะไพ่ออกมาก็คือ The Fool Wonder นี่แหละเรื่องของ The Fool เรื่องของการที่เราโยนหินถามทางหรือเราลองผิดลองถูกบางอย่างเราอยากจะทำแต่ว่าเอ๊ะมันจะใช่หรือไม่ใช่นะครับลองดูว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องการทำหรือเปล่าคนลัคนากรกฎเองดาวอังคารเข้ามาอยู่ในเรื่องของกรรมะการกระทำเพราะนั้นต้องกล้าต้องขยันที่จะทำต้องเดินทางแล้วแหละต้องออก ลูวิ่งนะจะต้องออกเรือตอนนี้นะครับฝนหยุดตกแล้วก็ออกเรือไปนะครับสามโยกเข้าไปหาเจ็ดเก้าในมรณะเพราะฉะนั้นความกล้าความขยันของคุณต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับคุณกล้าคุณขยันได้แต่ต้องมีสติต้องมีสติแบบบางทีแบบกล้ามากขยันมากแต่ลืมไงแต่ลืมเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างมัน มันทำแล้วมันเกิดผลเสียบางสิ่งบางอย่างมันทำแล้วมันเกิดความขัดแย้งขึ้นเราอย่าไปกล้าอย่าไปขยันมากขนาดนั้นนะครับเพราะนั้นถือว่าดาวอังคารย้ายเข้ามาดีแต่โยกเข้าหาเจ็ดเก้าต้องระวังอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนะครับ Six of Swords นะครับก็คืออ้าว Travel การท่องเที่ยวเนาะก็คือมาเตือนไพ่มาเตือนเรื่องของการเดินทางนั่นเองต้องระวังนะครับ Six of Swords ก็คือเป็นหกดาบเนาะหกดาบบางทีก็นั่นแหละทีนี้ตรงนี้ขึ้นคำว่า Travel เขาก็คงเตือนเรื่องของการเดินทางอย่างที่ผมเตือนนะครับก็ขยันเดินทางไปมาเป็นอังคารกัมมะ Travel นั่นแหละแต่ให้ระวังเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับคนลัคนาสิงห์เองดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะไม่เกี่ยวดาวอังคารอยู่สุภาพเป็นความสุขความเจริญความคิดเพราะนั้นกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดนะครับแต่อังคารที่อยู่ในเรือนสุภาเองนั้นเป็นพินทุบาทนั่นหมายความว่า ทำได้นิดนึงก็แบบว่าอืมอืม ทำต่อดีไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับอังคารเอ๊ะอังคารไม่ใช่พินทุบาทอังคารที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่พินทุบาทโทษทีมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับอังคารที่อยู่สุภะไม่ใช่พินทุบาทแต่ว่าเป็นลักษณะของการคิดที่จะทำแต่อังคารบางทีน้อยใจ น้อยใจแบบน้อยใจเก่งอะไรเงี้ยเราก็น้อยใจ Facebook เนาะบล็อกทำฮีเออพี่แรมพี่แรมบล็อกทำฮีอืม หลุดหลุดหลุดตัวตัวคอมโมโดออกไปไม่ได้เนี่ยน้อยใจอืมนะอย่างเงี้ยเราก็บ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมครับคนลัคนาสิงห์เองเนี่ยดาวอังคารย้ายเข้ามาถือว่าถือว่ากล้าและขยันก็ดีแต่ว่าความน้อยใจก็ต้องเข้ามาด้วยนี่อังคารโยกไปหาใครครับโยกไปหาเจ็ดกับเก้าโอ้มันก็ต้องระวังที่จะทะเลาะกับใครครับกับสามีภรรยาของตัวเองหรือหุ้นส่วนหัวหน้าผู้หญิงอ่าผู้ชายอาจจะอยู่ในกรรมะละไม่ต้องห่วงผู้ชายไปห่วงคนที่เป็นผู้หญิงไปห่วงแม่ไปห่วงที่เป็นอาซออะไรที่แบบว่าหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงอ่ะเออนะครับมันอาจจะเกิดการทะเลาะกันได้จากไอเดียที่เราออกเช่นใครมีไอเดียอะไรบ้างอ่าอังคารก็เลยว่าหนูมีค่ะเนาะมีค่ะเจอ พี่ว่าเจ๊ว่าไม่ใช่อ่ะอืมเนี่ยเกิดความทะเลาะกันเนี่ยตัวอย่างง่ายๆประมาณนี้นะครับไพ่ได้ออกมาก็คือ Five of Wands เนาะอ่ะก็ทะเลาะกันจริงๆเว้ย competition เนาะอันนี้ไม่ได้ดูนะ ทำทำแล้วก็ค่อยมาดูเราก็พูดไปเรื่อยๆเนาะเออ A Five of Wands คือการ เอ่อห้าคทาใช่ป่ะก็ปัญหาอะไรก็เข้ามาก็ตีรันฟันแทงกันก็ competition ก็เหมือนกับการแข่งขันกันประมาณนี้ก็เหมือนที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างให้เนาะอ่ะบางทีเราอาจจะแบบว่า ขยันกล้าแล้วแบบว่าอ่ะ เจ๊บอกว่าเอ้ยนี่ทำโอทีมากเกินไปอัวไม่จ่ายตังค์นะเว้ยอืม <laughs> เนาะประมาณนั้นคนลัคนาต่อไปคือลัคนากันลัคนากันเองเนี่ยดาวย้ายเข้าอยู่ในเรือนของมรณะอันนี้เนาะแล้วเท้าไม้เข็นคนพิการต้องระวังนะครับอังคารมรณะเองก็เกี่ยวกับขาเกี่ยวกับพวกรถเฉี่ยวชนเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรที่แบบว่าคิดอยากจะทำแล้วทำไม่จบสักทีอันนี้แหละอังคารมรณะเมื่อกี้พี่จำเป็นสุภะนะครับอังคารคือความกล้าความขยันแต่มรณะคือเริ่มแล้วดีสายแล้วง่วงเย็นกูนอนเลยอืมนะประมาณนั้นนะเพราะนั้นมันก็คือแบบว่า ทำแล้วก็ไม่จบสักทีอ๋อทำไม่ไม่เสร็จว่าทำไม่เหอะอ่าอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นเราก็ต้องแก้อังคารมรณะด้วยการขยันและกล้าทำทำต่อไปจุดมุ่งหมายมีอยู่ตรงไหนก็ทำไปนะครับแล้วก็ถ้าสมมติไม่ทำอย่างนั้นก็อย่างที่บอกแล้วทำฟันหรือไม่ก็ อ่าบริจาคเกี่ยวกับไม้เท้าแล้วเข็นคนพิการเสร็จแล้วอังคารโยกเข้าหาใครครับอลิโอ้ โยกหาอุปสรรคเลยความกล้าความขยันโยกเข้าหาอุปสรรคนะความเหนื่อยหน่ายอะไรประมาณเนี้ยสามเจ็ดเก้าทั้งอลิทั้งมรณะอันนี้ระวังไว้เยอะๆนิดหนึ่งนะครับลัคนากันระวังไว้เยอะนิดหนึ่งเนาะ Eight of the Pentacle เนาะแต่ไพ่ออกมาเป็น Eight of the Pentacle คือหนึ่งเหรียญอะหนึ่งเหรียญคือลัคกี้อะ จับไพ่ผิดปะวะ เออเนาะจะไพ่ผิดปะวะไม่รู้เหมือนกันไพ่อาจจะมาเตือนว่าเออ เกี่ยวกับโชคลาภอะไรปะเกี่ยวกับความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งเหรียญเรื่องของเงินรางวัลที่จะได้มาอะไรประมาณเนี้ยถ้าเราขยันอ่าเขาจะอาจจะบอกว่าถ้าเราขยันเรากล้าเราไม่มีอุปสรรคเนาะทำยังไงก็ได้อย่าให้มีอุปสรรคอย่าให้เจออุปสรรคแล้วทำงานต่อไปเรื่อยสิ่งที่คาดฝันไว้รางวัลที่ต้องการไว้เราก็อาจจะโชคดีก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะลัคนาต่อไปคือลัคนาตุลนะครับลัคนาตุลนะเราบอกว่าดาวอังคารย้ายเข้าอยู่ปัตตานีนะคู่ครองและหุ้นส่วนถือว่าต้องดีสิต้องดีเรื่องของมีอังคารเข้ามาละมีความกล้ามีความขยันเข้ามาละใช่ไหมครับแต่ไปอยู่ที่ปัตตานีก็แปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนมีการเดินทางไปพร้อมกับคู่ครองหุ้นส่วนมีความกล้าความขยันในเรื่องของการที่จะ นำทาง